สำหรับน้องๆที่ยังหาความฝันตัวเองไม่เจอนะคะ ไม่ต้องตกใจไปค่ะเพราะว่าเรามีเทคนิคง่ายๆมาฝากกันกับ
ครับ
10 เทคนิคง่ายๆในการค้นพบตัวเอง
แบ่งปันโดยคุณลีโอบาโบต้านะครับผมเจ้าของ Zen Habits Blog ครับเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นคนที่โชคดีนะฮะหาเลี้ยงชีพจากสิ่งที่ตัวเองรัก
ใช่แล้ว
และเขาก็ confirm ว่าชีวิตเนี่ยมันวิเศษจริงๆครับนัตตี้
ถึงแม้ว่าเทคนิคนี้นะคะ อาจจะยังไม่ครอบคลุมหรือว่าฟันธงได้ว่าความฝันของเราจริงๆนั้นคืออะไร แต่มันจะช่วยประกอบการตัดสินใจระหว่างที่เรากำลังเดินทางตามหาความฝันอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะกับ1ค่ะ คิดถึงสิ่งที่เราถนัด
ลองนึกดูนะฮะว่าเราเนี่ยถนัดอะไรอาจจะเป็นสิ่งที่เราเคยถนัดตอนเด็กๆยกตัวอย่างเช่นวาดรูปกีฬาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะนำมาซึ่งอาชีพที่เราจะทำอย่างมีความสุขในอนาคตก็ได้
ที่อยากให้น้องๆนะคะ ลองหาเวลาค่ะ นั่งนึกสักประมาณ 30 นาทีนะคะ ว่าเอ๊ะตัวเราเนี่ยชอบสิ่งไหน บางทีเราอาจจะหลงลืมไป มันอาจจะเป็นเรื่องของการทำงาน อาจจะเป็นงานอดิเรกก็ได้นะคะ
ครับ
แล้วถ้าสมมติว่านึกออกปุ๊บ และให้น้องๆนะคะ เขียน list ออกมาค่ะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของความฝันของเราก็ได้
สำหรับข้อที่2นะครับคิดถึงสิ่งที่ทำให้เราตื่นเต้น
ค่ะ
บางอย่างที่เราทำยกตัวอย่างเช่นงานจิตอาสาเงี้ยแล้วทำให้เรามีความรู้สึกแบบเฮ้ยมี energy อะไรอย่างเงี้ยอาจจะใช่
ใช่แล้วค่ะ และบางอย่างที่เราไม่ได้ทำมาสักพักแล้วนะคะ ก็อาจจะใช้เวลาสัก 15-30 นาที ลองนึกย้อนแล้วก็ทำดูเนาะ
ครับ
แล้วก็เขียน list ออกมาเหมือนกัน
list เหมือนกันนะหรือว่าบางคนนะฮะอาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ
ค่ะ
ลองเปิดประสบการณ์ให้กับตัวเองครับผมลองผิดลองถูกลองทำโน่นลองทำนี่อาจจะเจอสิ่งที่เราชอบก็ได้ครับ
ต่อไปนะคะมาลองสังเกตดูค่ะกับวิธีที่ 3 ชอบอ่านอะไร น้องๆต้องลองดูนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราชอบอ่านอะไรอาจจะเป็นบล็อก magazine เว็บไซต์อะไรก็ได้
พวกหนังสือหรือว่าบล็อกเหล่านี้ก็มีหมวดของมัน
ใช่
ลองสังเกตดูนะครับผมว่าเราเนี่ยไปคลุกอยู่กับหมวดไหนเป็นประจำพอรู้ปุ๊บเห็นหมวดแล้วจดไว้ใน list เหมือนกันเลยครับ
4ค่ะ อาชีพในฝันนะคะ หลายๆคนค่ะก็จะมีความฝันแบบขำๆ เรานึกขึ้นมาว่าฉันอยากจะเป็นศิลปินเหลือเกิน อยากจะเป็นนักออกแบบ นักเขียนนิยาย
อ่าฮะ
นักธุรกิจอะไรต่างๆ นานาที่เรานึกออกนะคะ จดค่ะ
ใช่อีกอย่างที่เขาห้ามเอาไว้สำหรับข้อนี้เลยอย่าไปกลัว
ค่ะ
อย่าไปกลัวอย่าไปประมาทอย่าไปคิดว่าเราทำความฝันไม่ได้เพราะมันจะฉุดรั้งเราซะเปล่าๆนะครับข้อ5นะครับเรียนรู้และศึกษาครับ
จริง ให้เราหยิบมาหนึ่งอย่างนะคะ ที่เรามีความตื่นเต้นกับมันที่สุดค่ะ และพยายามนะคะ ที่จะไปพูดคุยกับคนที่เขาประสบความสำเร็จในด้านนั้น อาจจะเป็นผ่านอีเมล
อ่าฮะ
หรือว่าผ่านบล็อกอะไรต่างๆก็ได้
แล้วก็จดเอาไว้นะฮะว่าพอเราลองทำแล้วต้องปรับปรุงตรงไหนบ้างต้องปรึกษาใครบ้างอย่าก้าวผ่านขั้นนี้ไปนะครับผมเพื่อให้ขั้นอื่นๆเนี่ยมันโฟลว์ต่อไปได้
มาดูข้อที่ 6 ค่ะ ลองทำและพยายามนะคะ อันขั้นตอนนี้นะคะ ถือว่าเป็นขั้นตอนแรกของการเรียนรู้อย่างแท้จริงค่ะสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ลองทำนะคะ
ใช่
อาจจะลองตัวเลือกแรก และสำหรับคนที่ลองทำไปแล้วเนี่ย อาจจะลองเป็นตัวเลือกที่ 2 ก็ได้
ครับผมลองทำที่นัตตี้ว่าเนี่ยตอนแรกเนี่ยอาจจะทำที่บ้านทำแบบเป็นส่วนตัวก่อนเริ่มเก่งแล้วเงี้ยก็เปิดตัวสู่สาธารณะเพื่ออะไรเพื่อไปรับ feedback ต่างๆมาปรับปรุงตัวเองในขั้นต่อๆไปครับ
ลองสังเกตความรู้สึกในขณะที่เรากำลังทำมันอยู่นะคะ ว่าเรามีความสุขกับมันไหม เราสนุกกับมันหรือเปล่า และเรารักที่จะแบ่งปันมันหรือเปล่า
ในส่วนของข้อที่ 7 นะฮะเขาบอกว่าให้คัดตัวเลือกให้เหลือน้อยที่สุด
ค่ะ
ดูจาก list เราว่าอะไรที่เราถนัดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราชอบอะไรเงี้ยแล้วเราเลือกมาให้มันอยู่ไม่เกิน 3-5 ข้อ จะได้มาลองทำถ้าเกิดมันเยอะเกินไปบางทีใช้เวลาเป็นเดือนๆเลยนะ
สิ่งที่เราต้องถามตัวเองตอนนี้นะคะคืออะไรที่ทำให้เราตื่นเต้นที่สุด อะไรที่ทำให้เรานะคะ ยอมควักกระเป๋าตังค์มาจ่ายเงิน หรือยอมทำสิ่งนี้นานๆได้เป็นปีเลย
ครับข้อที่ 8 นะฮะเขาบอกว่าขจัดความกลัวออกไปให้ได้ยังไงเราก็ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามัวไปคิดอย่ามัวไปกลัวว่าเราจะทำไม่ได้หรือเราจะต้องมีคนหัวเราะเราอะไรอย่างนี้ move on ฮะเผชิญหน้ากับมันครับตี้
ในข้อที่ 9 นะคะคือการหาเวลาค่ะ หลายๆ คนชอบอ้างนะคะ และพูดว่าฉันไม่มีเวลาตามหาความฝัน แต่จริง ๆ แล้วนะคะ เราสามารถจัดตารางชีวิต จัดตารางเวลาให้สามารถที่จะไปทำตามความฝันได้
ครับ
และสิ่งที่เราชอบจริงๆอย่าหาข้ออ้างเลยค่ะ ถ้าเรารักมันจริงๆนะคะ ยังไงก็มีเวลาให้เสมอ
ก็ยกตัวอย่างเช่นว่าในช่วงวันที่เราเรียนใช่ไหมพักกลางวันเราก็มีเวลาว่างก็ติวกับเพื่อนที่เก่งๆ หรือว่าช่วงวันหยุดนี้เนี่ยก็เอาเวลาช่วงนี้ไปเข้าค่าย ไปศึกษาหาค่ายหาคณะใหม่ๆ ที่เราจะเข้าเรียนอะไรอย่างนี้
มาถึงข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 10 นะคะ จะหาเลี้ยงชีพจากสิ่งที่เรารักได้อย่างไร ซึ่งต้องบอกว่าสิ่งนี้นะคะไม่ได้เกิดขึ้นได้ฉับพลันหรือว่าเป็นระยะเวลาที่รวดเร็ว บางคนเนี่ยใช้เวลาต่างกัน บางคนนาน บางคนสั้น บางคนแป๊บเดียวนะคะ อาจจะมีฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย แต่ยังไงก็ห้ามท้อเด็ดขาดค่ะ
Enjoy กับชีวิตเข้าไว้นะฮะเขาบอกว่าการที่เราเนี่ยจะได้ทำในสิ่งที่เรารักเนี่ยมันยังไม่ยากเท่ากับการค้นหาจนเจอสิ่งที่เรารักนึกออกไหมเพราะฉะนั้นลองทำหลาย ๆ อย่างค้นหาให้เจอนะครับ
อยากให้น้องๆมีความกล้าหาญนะคะ แล้วก็ไม่ต้องอายค่ะ ที่จะตามหาฝันหรือว่าทำสิ่งที่เรารักนะคะยังไงขอเป็นกำลังใจให้เนาะ
บอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมพอเราเจอคณะที่ใฝ่ฝันเนี่ยน้องๆก็จะรู้สึกว่าอยากตื่นเช้ามาทำมันทุกๆวันทุกๆเช้าเลย แล้วมันก็จะเปลี่ยนชีวิตน้องๆไปตลอดกาลแน่นอนนะครับผมยังไงสู้ๆเข้าไว้ก็แล้วกันครับ
หวังว่าเทคนิคที่เรานำมาฝากในวันนี้จะเป็นประโยชน์ประกอบการตัดสินใจหรือตามหาฝันของน้องๆสำเร็จนะคะ